สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่วันสิพาเพื่อนๆพี่น้องมาเบิ่งวิธีหดต้นไม้แบบประหยัดน้ำกันเนาะค่ะ มาเบิ่งเลยค่ะ ตอนนี้แม่วันก็ใส่ขวดน้ำโค้กที่เขาทิ้งแล้วนะคะ เอามาเฮ็ดให้เป็นประโยชน์ แม่วันก็ ตัดปากขวดกันนะคะตัดก้นขวดค่ะขอโทษค่ะ ตัดก้นขวด ตัดแล้วเราก็เจาะหูเอาธูปเจาะนะคะ เอาธูปเจาะให้เป็นหูแล้วเราก็ เอาเชือกฟางเนาะค่ะห้อย มัดต่อที่เราเฮ็ดเป็นหูไว้เนาะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ เอาสกรูเนาะค่ะสกรู แบบนี้ค่ะนั่นกำลังหยดอยู่จ้ะสกรูต่อเข้าฝาขวดกันค่ะ เราก็สามารถปรับได้เนาะค่ะว่าเราอยากให้เร็วส่ำใดหรือว่า เราอยากให้เป็นหยดหรือเราอยากให้เร็วก็ได้เนาะค่ะ ควบคุมได้ค่ะ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งกันเนาะจ้ะ นี่ค่ะ กำลังไหลกันเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ปลูกหน้าบ้านปลูก ขอโทษค่ะ ต้นทองอุไรอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะกำลังหยดจ้ะ ค่ะกำลังหยด นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ขวดนี่เฮาทดลองแล้วก็อยู่ได้2 ถึง 3 มื้อเนาะค่ะ ทดลองแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกนี่อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะแม่วันทดลองเบิง อันนี้แม่วันก็เจาะหูแล้วนะคะประมาณนี้ แล้วก็ลงแบบนี้เนาะค่ะ ขวดนี้ก็ได้อยู่2 มื้อค่ะ กำลังไหลค่ะ เบิ่งอีกขวดหนึ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะขวดนี้ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง อันนี้แม่วันปล่อยแบบให้ซาจักน้อยเนาะค่ะมาเบิ่งขวดที่แม่วันให้ไหลแห้งให้ไหลเร็วเนาะจ้ะ เบิ่งขวดนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นสองต้นนะคะก็เลยเฮ็ด อยู่ช่องกลางเอาขวดเฮาห้อยไว้ตรงกลางเลยนะคะเขาก็สิได้ ดูดน้ำไปหากันนะคะเบิ่งพื้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หยด ค่ะ เฮาสามารถควบคุมได้เนาะค่ะ ตัวนี้สามารถควบคุมได้ เฮากะใช้ธูปเนาะค่ะ เจาะรู ใช้ธูปเจาะนะคะ มันจั่งสะดวกสบาย เวลาน้ำเบิดเฮากะเปิดฝา เปิดฝาแบบนี้แล้วก็เทน้ำลงเลยเนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ไหลเร็ว อันทดลองไหลเร็วนี่บ่ฮู้ว่าเขาสิได้จักมื้อ เฮากะเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งกันต่อไปเนาะค่ะ นี่ทดลองเนาะค่ะ นี่ก็ต้นทองอุไรเนาะค่ะ อยู่หน้าบ้านจ้ะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ